ครับผมเพิ่นกะ วันนี้กะเป็นจุดสภ.เวฬุวันครับ จุดที่สองเพิ่นหัวตะลงเหตุงานครับ เวลานี้ 14 นาฬิกา ครับผม ผ่านมาพอดีครับก็เลยเกิดความสงสัย ว่ามีเหตุจำเป็นอีหยัง มีสถิติอีหยังเพิ่นจังได้ตั้งครับ นี่ครับ ย่างไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ของสภ.เวฬุวันครับ นี่ครับเห็นแล้วรู้ตัวแล้วครับ โอ้ยคือเสียงยังสิ ป้ายทะเบียนกับบ่ติด ป้ายทะเบียนหน้าทะเบียนหลังบ่ติดหัวหน้า ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ครับมันตั้งจุดตรวจอยู่นี่ครับ ครับ ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป้ายทะเบียนหน้าทะเบียนหลังบ่ติดคันสีขาวนะ รถบ่ติดทะเบียนครับพี่ พี่อ๋อครับถามซื่อๆ อะไรพี่ ป้ายเพิ่นบ่ติดทะเบียนผมถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นมาเสียค่าปรับว่าซั่น ไปวังหันครับ
มาเสียค่าปรับลูกพี่
อย่าซี่นะอย่าซี่นะอย่าซี่นะ อย่าซี่นะ
ไป เขาได้ถือข้อหาก่อกวนนะ
เข้าใจแต่ว่าผมก็มานำเสนอแล้วผมก็สิไป
เจ้าสิมากวนทั้งตำรวจจังไหน
โอ้ยอย่าว่าจังสั้นอย่าว่าจังสั้นผมกัด
มาซี่หน้าซี่หลัง
เพิ่นซี่ผมก่อนนี่พี่อยู่ในกล่องก็มี
อย่าหาเรื่องกันอย่าหาเรื่อง
อิหยังพี่ อิหยังไปใส่
ไปทางไหนก็ไป
เออ
อย่ามา
เป็นหยังคือหายพากันหายเนี่ยมันเปลี่ยนจังใด
ทำงานจะมา
กะทำงานไปผมบ่ได้ไปยุ่งน้ำเนี่ยล่ะเพิ่นถามผมก่อน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ขอผมถามเพิ่นเพิ่นถามผมก่อนเพิ่นซี่หน้าผมผมเลยว่าจะซี่หน้าผม กะเลยเป็นนั่นล่ะ ผมกะมานำเสนอว่า ตั้งด่านเพิ่นคือตั้งด่านเพิ่นมีเหตุจำเป็นอีหยังผมก็อยากมาถามแต่ว่าคันเจอแบบเนี้ยผมก็เลยบ่คุยนะพี่นะพี่611เพิ่นมาบอกนำผมดีเนาะ กะผมก็สิผมผ่านมาผมก็สิไปดอกบ่แม่นว่าผมสิมากวนผมก็สิย่างของผมจังซี่ แม่นบ่ล่ะพี่โปร่งใสตรวจสอบได้พี่ก็บ่มีหยังเนี่ยล่ะพี่ ผมก็เห็นว่าพี่ตั้งกลวยอีหยังถือเบิดได้ล่ะ ผมก็บ่เห็นว่ามันสิผิดอีหยังนะพี่นะ
ถ้าท่านสามารถตรวจสอบได้ ถ้าตั้งด่านตรงนี้มีว่าอาทิตย์ที่แล้วว่าพี่เขากล่าวมา
ครับครับครับ
พี่มานำเสนอว่าได้มากวน
ครับ
ผม
ผมย่างพี่ถ้าพี่สิอธิบายผมก็ยินดี
ครับ
ครับผมบ่ได้มาให้มาด่าคือตำรวจนายนั่นนี่แหละครับจากเสียงตะคอกใส่ผมอ่ะ กะเนี่ยพี่ก็ตั้งถูกผมพี่ก็ว่างนี่ว่างผมเห็นป้าย150 เมตรคุณเนี่ยพี่ เอามันก็ถือกนี่ มาก็มีป้ายมีสื่อผู้คุมมันก็ถือกได้พี่ เรามีเหตุนี่อย่างที่ต้องปิดบังผมนะผมก็บ่รู้ งั้นพี่กับปฏิบัติงานไปเลยครับผมบ่กวนละ
ในส่วนของปีเลยครับ
เดี๋ยวผมสิย่าง
จะนำเสนอในส่วนของ
เนี่ยแหละครับผมบ่กวนเอาขออนุญาตซ้ำนี่ละพี่
ครับ
ครับรถเพิ่น รถที่เพิ่นมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ครับเพิ่นก็แต่ว่า เพิ่นบ่ได้เปิดไฟ บาบแม่นบ่ อยู่หน้ารถนี่ ผมมองบ่เห็น เขาเอิ้นหยังวะ ป้ายแสดงการเสียภาษีแม่นบ่ นี่ครับ อยู่หม้องใด ผมบ่เห็นนะครับ ก็ถ้าที่เปิดไฟแสงวาบๆนี่ผมว่าสิดีมากนะครับ ร้านค้านี่เพิ่นมีร้านค้าครับ ผู้ใดสิกล้าเขามาซื้อล่ะ <laughs> เดี๋ยวขันเมื่อยผมสิมาอุดหนุนเพิ่นอยู่อันนี้เป็นปั๊มครับปั๊ม ทาง ข้างกลับรถ ตั้งอยู่ทางกลับรถครับ เห็นบ่ เด้อผมยางเด้อผมยางเด้อ นี่ตรงผมยาง ให้เป้งเป้งครับให้เป้งเป้ง เอ้ย ปานตุเจ้าได้มาสร้างไว้เนาะถนนเนาะ ปานเจ้าของได้มาสร้างไว้ ให้ครับดีนั่น611เพิ่นกะมาเว้าน้ำดีนะครับหมายเลขหมวก มันเป็นหยังคือเป็นหยังซี่ผมก็บ่รู้นะ แพงคักแพงเนี่ย มันแพงหลายปานนั้นคือบ่ย่อไปไว้บ้านโลด ถนนแหม มันจะย่อบ่ได้มันเป็นทางส่วนร่วมแม่นบ่ล่ะ เนี่ยไล่ทางครับเนี่ยไล่ทางมันก็เอารถมาจอด ขวางไล่ทาง เห็นบ่ล่ะ เนี่ยครับผมก็ย่างพี่ ผมก็ย่างพี่ ซี้หน้าเฮา บอกอย่าซี้หน้า ขึ้นมาลึงมาเติงโอ้ยข่อยก็ย่านแล้วเนาะข่อยก็ย่างหนีหลดแล้ว <laughs> สิยากเนาะ เฮาก็ลดการปะทะอันตัว เป็นหยังเฮาสิได้ไปปะทะปานนั้น แม่นครับ ป้ายข้างนี้ร้อยตำรวจเอกนิกร ชมหยังบุชมฮดชมหยังบุ แล้วทางหน้าเพิ่นก็มีกล่อง CCTV ครับเพิ่นมีกล่องนี่ครับ มีกล่องไล่ลงมาใส่กล่องนี่ครับ ร้อยตำรวจเอกสมนึกติยภาผู้ควบคุมนะเห็นบ่ เนี่ยมีป้าย หรือประพฤติมิชอบหากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบเพิ่นก็มีป้ายพลตำรวจตรีอนุวัฒน์เนี่ย ป้ายตามสกุลบ่ค่อยเห็นครับ น่ะ มันก็ถืออะ แสงไฟยามเว้นมันก็สิบ่วาบๆครับมันก็เพิ่นก็เปิดอยู่แสงไฟวาบๆนี่เห็นบ่ล่ะ เนี่ย นี่ก็ทางเขาปั๊มครับนี่ เข้าไปปั๊มครับ แดดฮ้อน พุ่นครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเราสิมีอารมณ์อีหยังนะ เนี่ยก็ซ้ำนี่ครับ ก็บ่มีอีหยังมากมายเพิ่นก็เฮ็ด มีกล้วยมีหยังให้เรียบร้อยอย่างดี ช่องถนน3เลน เพิ่นก็บ่ได้กั้นคือบางสน.บางท้องที่ ทั้งที่เพิ่นเฮ็ดได้ว่าให้ปิดเลนเดียวนี่เพิ่นเปิดทั้ง3เลนเลยนี่ มันผิดหม่องใดซั่นเด้เป็นหยังจึงต้องมีอารมณ์เนาะ นั่นน่ะ มันเปิด3เลนนี่เลนกลับรถครับช่องกลับรถเพิ่นก็เปิด พวกรถใหญ่เพิ่นก็เดินทางสะดวก นี่สะเก่าหน้า2คนพุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ปิดกล้วยเล่นนี่ปิดเลยนี่เล่นนี่ นับตั้งแต่ปากทางเขาปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ครับ มีอารมณ์มีอารมณ์ คันทำงานจังสี่มีอารมณ์อย่ามาเฮ็ดครับไปเฮ็ดอย่างอื่นพุ่นไปเป็นนักมวยพุ่น ไงคักหลายเงินเดือนได้มาจากไส บ่รู้ครับผมบ่รู้ ฝากผู้รู้ตอบแม่เด้อ ผมก็เสียภาษีตู้เจ้าก็เสียภาษีเงินที่เจ้าตู้เจ้าเสียภาษีมาจากไสล่ะ คันสิว่าจังซั่นเนี่ยมึงครับ เพิ่นก็มี3ช่องครับ สะดวก สิมีอีหยังสิเป็นอีหยัง เห็นบ่ล่ะ พุ่นป้ายไฟมันล่มครับเห็นบ่ ไฟวับๆอีหยังนี่ล่ะ ล่มครับกะยาหัวมัน ให้มันล่มไปยังสั่นล่ะ นี่ครับ เบิ่งดู มหาสารคาม ดมยาดมก่อน เฮ้ย บ่ทันละ ผมมาน่ะนะบ่ทันเห็นตั้งกวยตั้งหยัง ผมก็เลยว่าเอ๊ะเพิ่นคือตั้งกวยเพิ่นสิ ตั้งจุดตรวจสะบ่คือจังไดว่าสิลงมาถามดีๆนี่ล่ะ ก็เลยไม่เห็นรถคันหนึ่งสีขาวป้ายทะเบียนหน้าป้ายทะเบียนหลังบ่ติด ในเมื่อบ่ติดผมก็เลยถามว่าหัวหน้ารถคันนั้น ป้ายทะเบียนทั้งหน้าทั้งหลังบ่ติด ขึ้นมาโม่บักโตโอ้ยตายมีตำรวจนายหนึ่งดึงออกมา ปวดเหี่ยว มันปลาครับเป็นปลา อันนี้เขาเอิ่นปลา อันนี้เขาเอิ่นหนทาง อันนี้เขาเอิ่นหนทาง หนทางสัญจร แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาอันนี้มาปิดครับ โอ้หัวหน้าเอ้ย แทนที่สิโง่มาตัวซี่หนาเฮาว่าอย่าซี่หนาผมก็เลยวางซี่ว่า ขึ้นบักโง่บักตรงอันนี้ดูตรงอันนี้ดูว่าซั่นว่า ภาษาพื้นๆเฮาก็มึงมานี่ดูล่ะแต่ว่าเพิ่นเว้าม่วนก็หันอยู่ โถ่ว่า ห่วย คันบ่ย่างออกมานี่ จักสิเป็นแนวใดวะ เวฬุวันครับเทพประคอง เวฬุวันครับ อยากเจอคนต่างด้าวไม่ได้ครับ จักบ่หูต่างด้าวอันนี้บ่หูอ้ายกอบสารคามสวัสดีครับอ้ายใจเย็นๆครับโอ้ยมันจะ ดมยาเลยว่าหันได้ดมยาเอาทั้งสันทั้งยาน คิดว่ามันสิเบิดไปแล้วนะเจ้าหน้าที่แบบนี้นะ คิดว่ามันสิเบิดไปแล้วนะ มันยังยั่งอยู่อ่ะ เจ้าหน้าที่ที่ดีจังสิยังยั่งอยู่ ยังอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนพนละเจ้าหน้าที่ที่ดีนี่ ลงวังหัน ว่าแต่ตั้งวังหัน ตั้งกวยเรียบร้อยก็ไป เฮ็ดหยังกันเนี่ยละ ผมก็ว่าสิลงมาถาม คือตั้งกวยตั้งหยังกันเลิกแล้วบ่ครับเนาะว่าสิเว้าม่วนๆซะเด้ เพิ่นละขึ้นบักโง่บักโตครับโอ้เป็นตาย่านแห้ง บ่ไหวบ่ไหวนี่ผมบ่ไหวบ่ไหว ผมบ่ไหว ผมบ่ไหว แบบนี้ผมบ่ไหวครับ ดาวเต็มบ้านี่สิมาห้องกากกากใส่คนนี่มันบ่ไหว รู้สึกว่าสิบ่ปลอดภัยอ่ะ ธรรมดา พบเจ้าหน้าที่ ต้องอุ่นใจเด้ แต่ว่าถ้าแบบนี้ผมบ่ไหวหรอกครับ แบบนี้ผมบ่ไหวครับ รถก็จอดขวาง ประตูเขา มาจอดขวางประตูเขาเฉย บ่อยากเว้านำดอกซุ่ม อัน บ่ได้หนังสือ ผมเนี่ยดอก เชิญเฮ็ดโลดเฮ็ดหยังก็ได้ ผมบ่อยากเว้านำ บ่ได้ว่าตำรวจเด้อ ซุ่มอยู่ในคอมเมนต์นี่นะ คอมเมนต์มามีให้มีด่าผมเนี่ยผมบอกเลยผมว่าบ่ได้หนังสืออย่างเดียว เฮ็ดเป็นโลดเฮ็ดคือจังเฮียนเฮ็ดจังซ่านกับของโลด เฮ็ดไป เอาให้มันดีๆ ไปแล้ว เป็นตาย่านให้ เป็นตาย่านหัวหน้า ซุ่มบ่ได้หนังสือคอมเมนต์ดีๆเด้อซุ่มบ่ได้หนังสือ บ่ได้เว้าให้ตำรวจเด้ เว้าซุ่มเมนมาที่ด่าผมนะ เห็น ดีนะนี่ ป้าดโถซี่หน้าเฮาบอกจะซี่หน้าจะซี่หน้า ศูนย์ให้เฮามาล้มบักโง่บักตู่ป้าดโถ เว้ย ไฟมาสิอยู่บาดดิ <laughs> คู่ได้ตะข่อยละพ่อ คู่ได้ตะข่อย เนาะ ฝากไว้เด้อพี่น้องรถคันวังหันผมสงสัย มันมา ได้เพิ่นได้มาปรับอีหลีบ่ป้ายทะเบียนหน้าป้ายทะเบียนหลัง รถคนอื่นยึดตรวจสอบเป็นบ่ รถคนอื่นยึดตรวจสอบใช่ไหม แต่ว่าคันวังหันปล่อยไป มันคืออะไรมันคืออะไร ที่ผมที่อยู่ต้นคลิปอ่ะ มันคืออะไร ทำไม โอ้ยัน ป๊าด คือศูนย์คักวะ อดเอาอดเอา โอ้ย ดมยาก่อนเด้อศูนย์แห้ง ความดันขึ้นผมสิบ่เข้าไปแบบว่านั่นแล้วผมความดันผมขึ้น คันเขาเจ้ายั่วผมยังสิผมความดันขึ้นผมสิออกมาเลย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่สิถือ เขา แบบว่าอีหยังล่ะต่างๆเนาะ อ่ะขออนุญาตเดินทางเด้อ ตั้งคือเก่าล่ะเวฬุวันครับพี่น้องเวฬุวันมองนี่มองเก่า ให้ครับ ซุ่มดาวเต็มนี่ให้ครับ เอาสำนี่ละพ่อสังเขป ครับ เบรกแห้งข่อยก็ตกใจเพราะว่ามันเสียงซุ่มนั่นให้ห้องมาให้ <laughs> ร้อนหลังซะเนาะสิว่านะ เอาสำนี่ละ ไอ้ผู้เพิ่นแก่กล้าวิชาอาคมเนาะมาเนาะ ติดต่อผมด้วย ผมด่วนเลย จบแล้วโทรมาด้วย ห่วย มีเรื่องด่วนปานนั้นบ่อาจารย์วินัยหนึ่งมัน โอเคโอเคครับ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 เอาขออนุญาตบาดค่ำเดินทางต่อ คุณลูกน้อง นี่รถคุณลูกน้องสองคน โอ้ลูกพี่สิถึก กินโต๊ะกินศูนย์นังเซ่เนาะ <laughs> เอา ขออนุญาตบาดค่ำเดินทางต่อครับ เย็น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 ไว้เย็นไว้เย็นใจใจเด้อ เย็นไว้ บ่แม่นหน้าพ่อหน้าแม่เฮาดอก เขาสิเว้าหยังกะยาเขาเถาะเย็นไว้เย็นไว้ลงนะลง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 โอ้ยหายใจเขาลึกๆ ไป เดินทางต่อสวัสดีครับ